อีกคลิปหนึ่งพี่น้องเอ้ย เจอกันยามบ่ายๆ ไม่มีอะไรมากมาย บ่นเหมือนเดิมพี่น้อง เล่าสู่กันฟัง จ่มสู่กันฟัง กับบรรยากาศก็มาเลาะเบิ่งไอ้สาปลาพร้อมพี่น้อง ย้านน้ำมันแห้งก่อน ก็เลยมาเลาะเบิ่ง เพื่อสิได้ปลาข่อน <laughs> แต่ก็ยังบ่ทันได้แห้งพี่น้องเอ้ย ก็เล่าสู่กันฟังพี่น้อง ก็พอดีว่ามีแฟนคลับเพิ่นคอมเมนต์มาว่า ไอ้สินค้าทางการเกษตรมันตกต่ำแบบนี้ของประเทศไทยนี่ คือว่านะ คือผมก็เสนอแต่ไอ้มุมมองทางด้านไอ้ปัญหาเกี่ยวกับการเฮ็ดเกษตร ไม่ว่าจะเป็นไอ้ราคาสินค้าการเกษตรเนี่ยมันบ่แน่นอน แล้วก็ฝนฟ้ามันก็บ่แน่นอนอีก แม่นบ่ สำหรับภาคอีสานเรา เพราะฉะนั้นนี่การเฮ็ดเกษตรมันก็เลยมีความเสี่ยงในเรื่องด้านราคาหรืออิหยังก็แล้วแต่ คือมันเป็นปัญหานั่นแหละ ก็มี FC เพิ่นก็คอมเมนต์มาบอกว่า งั้นแล้วเราจะแก้ปัญหายังไง เกี่ยวกับไอ้เรื่องไอ้ราคาสินค้าทางการเกษตรในยุคปัจจุบันนี้ เพิ่นว่า กะคือผมสิพูดในไอ้ความคิดเห็นส่วนตัวนะพี่น้องนะ คือสำหรับคนที่จะมอง บางคนก็อาจจะมองว่าผมนี่ก็อาจจะพูดไปก็งั้นๆ ไม่มีประโยชน์ แต่ก็คือว่าเนาะ มันก็คือเล่าสู่กันฟังพี่น้อง บางครั้งบางทีนี่เราก็อย่าไปมองถึงประโยชน์อะไรมากมาย แม่นบ่ล่ะ คือจั่งเฮาเฮ็ดไอ้เกษตรนี่แบบนี้แหละ บางครั้งเราก็อยากได้ประโยชน์ให้เต็มร้อยเหมือนกันแม่นบ่ล่ะ แต่สุดท้ายมันก็ยังไม่ได้ อันนี้ก็คือกันแหละพี่น้อง คลิปผมก็ไม่ต้องไปคาดหวังว่าพี่น้องจะได้ผลประโยชน์อิหยังมากมายหรอก เอาเป็นว่าเล่าสู่กันฟังแล้วกันพี่น้อง เล่าสู่กันฟัง แลกเปลี่ยนความคิดเห็น แลกเปลี่ยนประสบการณ์ แลกเปลี่ยนไอ้ทัศนคติแล้วกัน กะคือพี่น้อง สำหรับ FC ที่ถามมาว่า คือผมเสนอแต่ปัญหาไปนี่ ก็อาจจะเบื่อแล้วนะเนาะ อยากให้ผมนี่เสนอในแนวทางหรือว่าไอ้มุมมองทางด้านการแก้ปัญหาว่า ในเมื่อสินค้าทางการเกษตรนี่มันราคาตกต่ำแบบเนี้ย แล้วเราจะแก้ยังไง ก็สินค้าทางการเกษตรก็รู้ๆ อยู่เนาะ คือมีไม่กี่ชนิดหรอกพี่น้อง สินค้าทางการเกษตร ไอ้ที่เป็นพืชเศรษฐกิจสำหรับไอ้ประเทศไทย คือก็ประมาณว่าปลูกง่ายขายคล่องอิหยังประมาณนั้นแหละ มันก็มีไม่กี่ชนิด 3-4 ชนิด ไม่ว่าจะเป็นข้าว อ้อย ยางพารา ปาล์มน้ำมัน หรือว่าข้าวโพด มันสำปะหลัง หรืออิหยังก็แล้วแต่นี่ มันจะมีอยู่แค่ 3 4 5 ชนิดนี่แหละที่เป็นพืชเศรษฐกิจ แล้วเฮาสิแก้แนวใด คือจั่งตอนนี้ก็มันสำปะหลังก็ราคาตกต่ำพี่น้อง ราคาตกต่ำ สิแก้แนวใดเพิ่นว่า กะผมคิดว่าพี่น้อง ผมคิดว่าไอ้เรื่องไอ้ราคาสินค้าทางการเกษตรเนี่ย มันแก้ไม่ได้พี่น้อง มันแก้บ่ได้ดอก เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันเป็นที่ระบบพี่น้อง มันเป็นที่ระบบ ไอ้ปัญหาราคาสินค้าทางการเกษตรนี่ อีกอย่างนี่คือ มันไม่ใช่หน้าที่ของเราที่ต้องเป็นหน้าที่แก้พี่น้อง มันเป็นหน้าที่ของรัฐบาล เพราะฉะนั้นนี่ สินค้าทางการเกษตรมันจะดีหรือไม่ดีเนี่ย รัฐบาลเขาเนี่ยต้องเป็นคนแก้พี่น้อง มันไม่ใช่ให้เกษตรกรคือจั่งเฮานี่มาเป็นคนแก้ เราเนี่ยขอความร่วมมือให้ทำตามได้ แต่ถ้าจะให้เราไปแก้เนี่ยมันแก้บ่ได้ดอกพี่น้อง เพราะว่าอะไร เพราะว่าสินค้าทางการเกษตรที่เป็นพืชเศรษฐกิจเนี่ยคือ เราผลิตวัตถุดิบอย่างเดียวพี่น้อง เราไม่ได้แปรรูป เฮาบ่ได้แปรรูป คือจั่งมันสำปะหลังแบบนี้กะ เราก็ขายเป็นมันเป็นหัวไปแม่นบ่ ยางพาราก็เหมือนกัน เฮาก็ขายแต่ยางก้อนถ้วย หรือไม่ก็น้ำยางหยังแบบนี้ เพราะฉะนั้น ราคามันจะขึ้นจะลงนี่ เฮาแก้บ่ได้พี่น้อง เราแก้ไม่ได้ คือจั่งที่ผมบอกแหละ บางคนก็บอกว่า ถ้าไอ้พืชเศรษฐกิจ หรือว่าพืชเชิงเดี่ยวเนี่ย มันราคาตกต่ำนี่ เราก็ไปปลูกพืชผสมผสานเพิ่นว่า ผมก็อธิบายไปแล้วพี่น้อง หลายคลิปแล้วว่า คือพืชเกษตรผสมผสานนี่ คือมันเหมาะสำหรับคนที่มีความรู้จริงๆ แล้วก็พื้นที่ที่มันมีน้ำจริงๆ แล้วก็ต้องมีตลาดพี่น้อง ต้องมีตลาด คือถึงเราจะผลิตสินค้าออกมาหลากหลายเนี่ย แต่เราไม่มีตลาด แล้วก็เราไม่ได้เป็นพ่อค้าเนี่ย สุดท้ายแล้วเนี่ย เฮาก็ขายบ่ได้มีหม่องขายคือเก่า มันสำคัญอยู่ คือการทำเกษตรเนี่ย ในปัจจุบันนี้เนี่ย หลายคนก็คือทำเพื่อที่จะหวังเงินนี่แหละพี่น้อง แม่นบ่ เพราะว่าอะไร เพราะว่าลงทุนเฮ็ดเกษตรนี่ มีใครบ้างที่ไม่อยากได้เงิน มีไผแน่ที่บ่อยากได้เงิน อยากได้เงินทุกคนนั่นแหละพี่น้อง เพราะว่าอะไร เพราะว่า ทุกวันนี้มันก็ต้องใช้เงิน คือมันเป็นสิ่งที่ควบคู่กันไปนะพี่น้อง ปฏิเสธไม่ได้หรอกว่าผมไม่รับเงิน ผมลงทุนไปเฉยๆนี่ อันนั้นนี่ที่บอกว่าลงทุนไปเฉยๆนี่ อันนั้นน่ะสำหรับคนมีเงินซะมากกว่า แต่สำหรับผมหรือว่าหลายๆคนที่ยังหาเช้ากินค่ำอยู่นี่ ผมมองว่าเงินนี่ก็สำคัญพี่น้อง สำคัญ เพราะฉะนั้นนี่ ที่ถ้าสำหรับ FC ที่คอมเมนต์มาบอกว่าให้ปลูกพืชผสมผสานนี่ คือถ้าคุณไม่เป็นพ่อค้า คุณไม่มีความรู้ หรือว่าคุณไม่มีตลาดเนี่ย คุณก็ไปไม่รอดพี่น้อง ไปบ่รอด มันสำคัญอยู่ที่สินค้าทางการเกษตรเนี่ยทุกชนิดเนี่ย มันหัวใจหลักสำคัญเนี่ยมันอยู่ที่ตลาดพี่น้อง มันอยู่ที่ตลาด มันอยู่ที่การรับซื้อ แม่นบ่ คือจั่งปลูกข้าวมาหลายๆ แบบเนี้ย ปลูกข้าวมาเยอะๆ ปลูกอะไรก็แล้วแต่ที่มันออกมาเยอะๆ เนี่ย มันเกินที่เราจะกินน่ะ เข้าใจบ่ เราก็ต้องขาย พอเราขายไม่ได้เนี่ย เฮ็ดไปมันก็บ่มีประโยชน์พี่น้อง หรือได้ประโยชน์อาจจะประโยชน์น้อย แม่นบ่ เพราะฉะนั้นนี่ การเฮ็ดธุรกิจไม่ว่าแต่อะไรก็แล้วแต่ ไม่ว่าแต่เกษตร หรือว่าเฮ็ดค้าขาย หรือว่าอิหยังก็แล้วแต่นี่ หัวใจหลักเนี่ยคือการไปให้ถึงมือผู้บริโภคเนี่ย คือการตลาดนั่นแหละพี่น้อง เพราะฉะนั้นน่ะ ปัจจุบันนี้มันจึงเป็นเหตุผลที่ว่า เป็นหยังเขาต้องปลูกพืชเชิงเดี่ยว ทำไมเขาไม่นิยมปลูกพืชผสมผสานล่ะ ก็เพราะว่าปลูกพืชผสมผสานเนี่ย มันต้องขายเองพี่น้อง มันต้องขายเอง มันต้องดิ้นรนเอง มันต้องตระเวนหาขายเองน่ะ แล้วมันทำให้เกษตรกรที่เขาไม่มีเวลา หรือว่าเขาไม่มีความรู้ในด้านการตลาดเนี่ย มันทำให้เขาไม่อยากทำ ก็พี่น้องก็ดู สังเกตดูในหมู่บ้านตัวเองอะ ลองเป็นแม่ค้าทั้งหมู่บ้านสิ สิเอาไปขายให้ไผ แม่นบ่ เพราะฉะนั้นน่ะคือเขาก็เลยนิยมปลูกพืชเชิงเดี่ยว ไม่ว่าจะเป็นข้าว อ้อย ยางพารา มันสำปะหลัง หรือว่าข้าวโพด หรือว่าหยังก็แล้วแต่ คือพืชที่เป็นพืชเศรษฐกิจนี่คือมันมีจุดรับซื้อที่ชัดเจนพี่น้อง เอาไปขายยามใดเขาก็ซื้ออิหยังประมาณนั้น แต่ถ้าคุณปลูกพืชเกษตรผสมผสานนี่ คุณต้องหาตลาดเอง พอหาตลาดเองเนี่ย สำหรับคนที่เขาบ่มี เขาไม่ได้เป็นพ่อค้าแม่ค้านี่ มันทำให้เขานี่ ขี้เกียจ บ่อยากหา บ่อยากเฮ็ด เพราะว่าหยัง เพราะว่านิสัยของคนเนี่ย มันไม่มีใครอยากลำบากหรอกพี่น้อง มันบ่มีไผมักลำบากดอก มันมีแต่คนที่อยากสบายทั้งนั้นแหละ ไอ้คนที่มาคอมเมนต์ผมก็อยากสบายกันทุกคนนั่นแหละพี่น้อง ผมบอกเลย บ่มีไผอยากตากแดดหน้าดำดอกแต่ละมื้อนี่ มีแต่คนที่แบบอยากนั่งนั่งนอนนอนอยู่เฉยๆ แล้วก็มีเงินกินเงินใช้ ไม่ได้เป็นหนี้ สบายนะพี่น้อง ทุกคนย่อมรักสบาย ผมเชื่อเลย หรือว่าสิเถียงผมบ่ เพราะฉะนั้นนี่ เขาก็เลยนิยมปลูกพืชเชิงเดี่ยวพี่น้อง แล้วอีกอย่างมันก็ขึ้นอยู่ที่พื้นที่ด้วยแหละ แม่นบ่ คือเฮาสิไปยึดว่าคนนั่นเขาคือเฮ็ดได้ แล้วเราทำไมทำได้ ก็ผมก็เคยบอกไปแล้ว มันอยู่ที่พื้นที่ แล้วก็ภูมิอากาศ ภูมิประเทศแต่ละจังหวัดมันบ่คือกัน บางพื้นที่มันมีน้ำ บางพื้นที่มันมีตลาด บางพื้นที่มันมีคนซื้อไง แต่ไปบางพื้นที่มันตรงกันข้ามทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นนี่มันก็เลยต้องมีหลากหลาย มันเป็นธรรมชาติ ผมคิดว่า เพราะฉะนั้นนะ FC ที่ถามมาบอกว่า แล้วเราจะมีวิธีการแก้ไอ้ราคาพืชผลทางการเกษตรแนวใด คือตราบใดที่ระบบมันยังเป็นแบบเนี้ย แล้วเราก็ยังทำอยู่แบบเนี้ย ผมว่ามันแก้ยากพี่น้อง มันแก้ยาก แก้ได้อย่างเดียวก็คือ แก้ที่ตัวเรานี่แหละพี่น้อง เฮ็ดให้มันน้อยลงแค่นั้นแหละ ทำให้มันน้อยลงแค่นั้น แต่คือว่าถ้าทำให้มันน้อยลงก็ พื้นที่ที่เหลือก็ไม่รู้จะเก็บไว้ทำอะไร แม่นบ่ กะลองพิจารณาลองเบิ่งพี่น้อง ทำพิจารณาลองดู เพราะว่าหลายคนก็บอกว่ามันแก้ได้ มันแก้ได้ ผมบอกเลยว่ามันไม่มีทางแก้ได้หรอกพี่น้อง ผมเกิดมาจนจะ 40 อยู่แล้วเนี่ย ตั้งแต่เล็กจนโตเนี่ย ราคาพืชผลสินค้าทางการเกษตร มันก็เป็นแบบนี้มาเรื่อยๆ พี่น้อง มันบ่มีทางที่มันสิดีกว่านี้ดอก เพราะว่ามันถูกกำหนดด้วยนโยบายพี่น้อง ถูกกำหนดด้วยนโยบาย นโยบายของไผ ก็นโยบายของรัฐ นโยบายของนายทุนนี่แหละ เพราะว่าเขาเป็นผู้ปกครองพี่น้อง เขาเป็นผู้มีอำนาจ คนจน คนรากหญ้า เราไม่มีอำนาจไปต่อรองกับเขาพี่น้อง เพราะฉะนั้นก็ทำใจพี่น้อง ทำใจ มันเป็นที่ระบบ ถ้าอยากมีเงิน ถ้าอยากมีกินมีใช้ ผมว่าเฮ็ดเกษตรนี่ ทำแค่พอกินพี่น้อง ทำแค่พอตัว ทำแค่เสมอตัวนะ เอาจั่งซี้ละ ว่าง่ายๆ คือให้ประมาณตนนั่นแหละพี่น้อง เพราะว่าถ้าเฮาเฮ็ดหลายโพดนี่ มันสิเป็นหนี้ตื่มพี่น้อง เกษตรนี่ ผมบอกเลย แต่ก็คือว่านะ คือมันอาจจะไม่ทุกคน แต่ส่วนมากมันก็เกือบจะทุกคนนั่นแหละ <laughs> แม่นบ่ เพราะว่าหลายคนนี่ ก็ ธ.ก.ส. มาจ่อเนี่ย ช่วงกุมภามีนาเนี่ยแหละ เนี่ย ได้เวลาครบวาระการส่ง ธ.ก.ส. แล้วเนี่ย อีกเดือน 2 เดือนเนี่ย ไม่เกินสิ้นเดือนมีนาหรือเปล่า ที่ครบรอบ ธ.ก.ส. นะ แม่นบ่ กะสู้กันไปพี่น้องเอ้ย เฮ็ดเกษตร เฮ็ดแค่พอกินก่อน มันสิดีพี่น้อง มันจะไม่เจ็บตัว เฮ็ดเกษตรนะ ถ้าเราคิดว่าจะมีกำไรเป็นกอบเป็นกำเนี่ย ให้คิดใหม่พี่น้อง ให้ทบทวนใหม่แล้วกัน เพราะว่าอะไร เพราะว่าเกษตรถ้าคิดว่าจะทำใหญ่ ทำใหญ่ ทำเวอร์ ทำเกินนี่ ผลผลิตมันอาจจะไม่ได้ตามที่เราคิดพี่น้อง ต้องเผื่อใจนะจักหน่อย เฮ็ดเกษตรมันบ่แน่นอนพี่น้อง โอเค เล่าสู่กันฟังประมาณนี้พี่น้อง เดี๋ยวสิเบื่อกันยาวแล้วละ ส่ำนี้ก็ได้